คำเตือนไม่ควรใช้แบตสว่านไปสตาร์ทรถในกรณีใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะอะไรนะครับ เพราะตัวแปลง jump start เขาไม่ได้แปลงไฟนะ เขาจะต่อจากขั้วแบตเตอรี่แบบนี้ นั่นแปลว่าไฟ 20 โวลต์จะจ่ายให้รถนะครับ แต่เมื่อไหร่เราคีบกับแบตเตอรี่เก่าที่ยังพอมีไฟยังชาร์จได้ แบตตัวนี้จะไปชาร์จให้แบตเตอรี่ ถ้าแบบนั้นก็คือถือว่าโชคดีไปนะครับ เพราะว่าไฟมันจะไม่ถึง 20 โวลต์ เพราะมันจะไป drop ที่แบตเตอรี่เราแทน มันจะเกิน 12 13 14 โวลต์นิดหน่อยนะครับ แต่เมื่อไหร่แบตรถยนต์เราต่ำเกิน 10 โวลต์ ตัวนี้มันจะดึงกระแสตัวนี้อย่างหนักนะครับทำให้บอร์ดไหม้ได้ในกรณีนี้ผมเจอบ่อยมาก ไหม้มาแล้วทุกแบรนด์นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ เอาไป jump start รถยนต์ แล้วอีกกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือแบตรถยนต์เราไม่มีไฟเลย คือแบตมันเสียไปเลย ชาร์จไม่เข้า เหมือนไม่มีแบตนะครับ เราไปคีบปุ๊บ ครั้งนี้แหละ อันตรายถึงขีดสุดนะครับ แบตรถยนต์มันไม่ดึงกระแสไปชาร์จเนาะ ไฟมันก็คือไฟแบตตัวนี้เลยออกมา 20 โวลต์ แล้วระบบในรถยนต์เรามันแค่ 12 โวลต์ครับ กรณีนี้นะครับ จะทำให้กล่อง ECU หรือเครื่องเสียงหรืออะไรที่เป็นระบบ 12 โวลต์ในรถยนต์เสียหายทั้งหมด เป็นอะไรที่ไม่คุ้มกันเลยครับ เพราะฉะนั้นหาที่ jump start ที่เขามีในตลาดจะดีกว่า เพราะมันมีแค่ 3 เซลล์คือ 3S ตัวนี้ ไอตัวนี้มัน 5S นะครับ ไฟโวลต์มันสูงเกินไป ที่ jump start ที่เขามีขายกันจะเป็นแค่ 3S ก็คือเหมือนมีตัวนี้ 3 ก้อน แต่ว่ามันแบตมันแรงกว่า ก็หาของดีๆทนๆมันมีครับ ก็ประมาณนี้ด้วยความเป็นห่วงเนาะผมซ่อมมาหลายเคสแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปมาแจ้งให้ทราบนะครับ เพราะว่าจะมีคนที่ไม่เชื่อผมว่ามันทำได้ มันทำได้จริงครับ แต่เงื่อนไขที่ทำได้อะคือแบตคุณแค่อ่อนและยังมีไฟอยู่ เมื่อเราเอาตัวนี้ไปคีบปุ๊บ ไฟแบตมันจะชาร์จให้กับแบตเตอรี่รถยนต์ ด้วยกระแสสูงนั่นแหละ แล้วไฟตัวนี้จาก 20 โวลต์พอมันชาร์จให้รถยนต์มันจะ drop ลงครับ ตามโหลดเลยประมาณ 15-16 โวลต์ประมาณนี้ แล้วก็ย้ำเมื่อไหร่แบตรถยนต์เราชาร์จไม่เข้าเลยหรือพังเลย ไฟ 20 โวลต์เขาจะเข้าไปแทน อันเนี้ยอันตราย จึงย้ำอีกรอบนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอเตือนกันนิดหนึ่งแล้วกรณีตัวนี้ก็ผมก็เปลี่ยนบอร์ดไปเรียบร้อยนะครับ เซลล์ยังดีนะ แต่บอร์ดไหม้เพราะว่า jump start นะครับ แล้วก็มีเกิน 20 ลูกที่ส่งมาให้ผม แต่ผมไม่ได้อัดคลิปไม่ได้แจ้งอะไรนะครับวันนี้ผมขออัดคลิปนิดนึงนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเจอมาหลายๆลูกประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ